ผู้ชาย 60% ยังไม่รู้ว่าตัวเองควรใช้ถุงยางไซส์อะไร มีวิธีการดูยังไงบ้างครับหมออาร์ต
จริงๆไซส์ถุงยางเป็นอะไรที่ดูเหมือนจะ basic นะ แต่ว่ากลายเป็นมีคนที่ยังไม่รู้เนี่ยเยอะมากๆ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยไซส์ใหญ่กว่าความเป็นจริง บางคนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ผมนะครับ
เช่นส่วนใหญ่บางคนอาจจะแบบว่าเดินเข้าไปซื้อก็จะหยิบอันใหญ่ๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนแบบเฮ้ยเอา5 6 60มาอะไรอย่างเงี้ย
คือหยิบใหญ่สุดบน shelf ไว้ก่อน
แต่จริงๆ60ไม่มีขายนะ
เนี่ยยังไม่มีขายใช่ไหม
ไม่มีขายในร้านสะดวกซื้อ
อ่า
ใช่จริงๆก็คืออาจจะต้องมาเริ่มจากการวัดขนาดก่อน อันนี้คือเป็น guideline ได้ว่าเราควรซื้อไซส์อะไร เวลาเราวัดขนาดก็คือควรวัดตอนเรายืนน้องจูมูแข็งตัว
อืม
แล้วเราก็วัดตรงโคนนะครับวัดเส้นรอบวง
อือฮึ
ขนาดถุงยางจะเป็นเส้นรอบวง
อืม
ส่วนใหญ่วัดออกมาก็จะได้ประมาณสัก100มิล110มิลอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วเรามาหาร 2.3 มันก็จะได้ออกมาเป็น
อือฮึ
49 52 54 และเนี่ยแหละคือไซส์ถุงยาง แต่บางคนทำไมซื้อมาใส่แล้วยังไม่พอดี เพราะอันนี้มันเป็นแค่ guideline ครับ เราอาจจะลองซื้อบวกลบสักไซส์หนึ่ง เช่น สมมติเราวัดได้ 52 แล้วก็ไปซื้อ 49 กับ 54 มาลองด้วย
อืม
นะครับ แล้วถ้าไซส์ไหนที่เราลองแล้วรู้สึกมันพอดีที่สุดพอดีก็คือไม่หลวมหลุดตอนใส่หรือไม่แน่นจนเกินไปจนมันแบบเจ็บไม่เสียวแล้วบางทีมันแตกง่าย
อืม อืม อืม
แตกง่ายไปถึงถุงแตกนะฮะไม่ใช่เราแตกนะฮะ
อ่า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 
อันนี้ก็คือจะช่วยให้เราหาไซส์ที่เหมาะกับเราได้ครับ
ก็ใครนะครับที่เคยไปซื้อถุงยางและมัวแต่หยิบไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับลองวัดดูก่อนจะได้รู้ว่าคุณนะซื้อถุงยางถูกไซส์หรือเปล่าครับ